สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ flywithcream ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ครีมก็มีเรื่องที่น่าตลกนะคะ ที่ครีมเคยทำอย่างเช่นทำน้ำหกใส่ผู้โดยสาร และก็เคยทำน้ำส้มหกราดใส่ตัวเองด้วย วันนี้นะจะรวมมิตรเรื่องที่น่าแตกที่เกิดขึ้นบนเครื่องบิน
จากไฟที่
ค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ flywithcream อีกครั้ง <laughs> วันนี้นะคะ เรื่องแรกเลยที่ครีมจะเล่านั่นก็คือตอนที่ครีมบินได้ประมาณแบบปีกว่า และเหตุการณ์นั้นนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่สภาพอากาศแปรปรวนนะคะ หรือว่าเครื่องบินตกหลุมอากาศค่ะ คิดสภาพนะว่าเอาอะไรเป็น tray ดีอะแป๊บนึงนะ โอเค สมมติอันนี้เป็น tray อันนี้เป็น tray นะ แล้วครีมถืออยู่อย่างเงี้ย โอเค ถืออย่างนี้ทุกคน แล้วตอนที่ไปเสิร์ฟผู้โดยสารอะครีมก็จะต้องนั่งยองๆระดับสายตานะคะ และครีมก็พูดแบบมั่นใจว่า Hi, good morning, this is your orange juice, ma'am อะไรอย่างเงี้ย แล้วหลังจากนั้นค่ะ turbulence seat belt sign on ก็คือเข็มขัดคาดเข็มขัดขึ้นใช่ไหม แต่ครีมไม่คิดว่า turbulence หรือว่าการตกหลุมอากาศมันจะแรงขนาดนั้นไง เพราะว่ากัปตันก็ไม่ได้ทำ PA คือถ้ากัปตันไม่ได้ทำ PA แสดงว่ามันไม่ได้แรงมากนะในความคิดของลูกเรือนะคะ และคราวนี้ค่ะ จังหวะบังเอิญอยู่ดีๆก็ดังแบบเซอย่างเงี้ย เซฟุบ และคราวนี้น้ำก็หกใส่ผู้โดยสาร ซึ่งน้ำส้มนั่นแหละที่หกใส่โกรธอยู่แล้วอะหน้าเสีย แล้วคือคิมก็ต้องแบบขอโทษแบบ ma'am, I'm so sorry อะไรเงี้ย ma'am, I'm so sorry, we do apologize อะไรเงี้ย แล้วคิมก็บอกว่าแบบ can I bring you another glass of orange juice and water อะไรเงี้ย เพราะว่าตัวคิมเอง <laughs> เข้าใจว่าคิมก็ไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้น และผู้โดยสารก็เห็นอยู่ว่าคิมก็แบบไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะจนคิมขอโทษเขาแบบเยอะมากทุกคน แล้วคิมก็หยิบน้ำแก้วใหม่ไปให้เขาหยิบ towel คำว่าผ้าผืนเล็กๆอะที่มันคล้ายๆทิชชู่นะคะ เราจะเรียกว่า towels คิมก็เอาผ้าไปให้เขา เพราะเมื่อก่อนอะตอนสมัย 3 ปีที่แล้วอะเรายังมี towels นะคะ หรือว่าผ้าเล็กๆใน economy อยู่ คิมก็หยิบไปให้เขาใช่ไหม และคราวนี้จากที่เขาโกรธอะเขาก็แบบค่อยๆเย็นลงค่ะ ตอนแรกเขาบอกคิมว่าเขาอะจะคุยกับ manager ของคิม ถ้าเขาจะคุยกับ manager ของคิมก็คือรองหัวหน้า เพราะเวลาเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะคะ economy อะจะมีรองหัวหน้า2คนใช่ไหม แต่ว่าคิมอะอยู่ครัวหลัง คิมก็จะได้ขึ้นตรงกับรองหัวหน้าที่ประจำอยู่ครัวข้างหลัง แล้วคราวนี้ค่ะ เขาก็บอกครีมว่าโอเคไม่เป็นไรไม่คุยกับรองหัวหน้าก็ได้เพราะเขาเห็นแล้วว่าครีมอะ ขอโทษรู้สึกแบบ sorry หรือว่า do apologize จริงๆ เขาก็เลยไม่ได้โกรธไม่ได้ว่าอะไรนะคะ มันเป็นเรื่องของการเจรจาและการต่อรองเวลาเราเสิร์ฟผู้โดยสาร อันนี้เป็น trick และเทคนิคนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับลูกค้าหรือทำงานในร้านอาหารใช้เทคนิคนี้ได้เลย ก็คือเวลาที่ผู้โดยสารโกรธนะคะ หรือผู้โดยสารโมโห เราจะต้องบอกเขาว่า เราจะต้องแบบรีบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทันที แล้วอาจจะแบบหนึ่งใช่ป่ะก็พูดไปเลยว่าขอโทษ แต่ไม่ได้พูดแบบเสียดสีนะคะ คือพูดแบบจริงใจอะบอกว่าแบบ I'm so sorry อะไรเงี้ย แล้วก็รีบแบบไปหาผ้ามาเช็ดให้เขา และ step ที่2นะคะ เราต้องพูดแล้วมองตาเขาด้วย และ 3 ต่อให้ผู้โดยสารจะด่าจะว่าอะไรเราอะไรเงี้ย เราก็ต้องฟังค่ะ อย่าเถียง just listen ก็เวลาที่เราไป train นะคะ ทุกอาชีพอะที่เกี่ยวกับงานบริการอะเขาจะบอกว่า be a good listener ก็คือเป็นผู้ฟังที่ดี เพราะใครจะอยากให้มีพนักงานไปเถียงลูกค้าล่ะคะ จริงไหม นั่นแหละ และก็ 4 ถามเขาไปเลยว่าเขาต้องการอะไร เราจะได้แก้ไขให้เขาตรงจุดค่ะ นั่นแหละคือการแก้ปัญหานะคะ กับผู้โดยสารเวลาที่เราทำผิดง่ายใช่ไหม ถ้าใครสนใจนะคิมก็ยังมีหนังสือนะ อย่าลืมนะ จะออกเดือนหน้านะคะ หนังสือภาษาแอร์โฮสเตสภาษางานบริการ พูดภาษาอังกฤษจีน บนเครื่องบินรวมไปถึงพูดภาษาอังกฤษจีนเวลาที่คุณไปเดินทางท่องเที่ยวด้วย อันเนี้ยเล่มนี้เหมาะมากนะคะ ออกต้นเดือนหน้านะ ต้นเดือนหน้าเดือนที่เท่าไหร่แล้วอะอ๋อต้นเดือนหน้ากรกฎาคมนะคะมาเรื่องสุดท้ายของวันนี้ก็คือครีมเคยทำน้ำส้มหกใส่ตัวเอง ซึ่งเหตุการณ์นี้เป็นอะไรที่น่าแตกมากคน คือว่าครีมอ่ะ ก็กำลังจะเปิด อันนี้ที่น้ำส้มหกใส่ตัวครีมเองอ่ะเพราะเพื่อนครีม ครีมเดินไปชนเพื่อนครีม คือเหมือนว่าเวลาเราเข็น cart ใช่ไหมคะ cart ที่เป็น cart อาหารอ่ะ เราก็จะเดินกลับหลังเหมือนเดินกลับหลังมาอย่างเงี้ย แล้วเราไม่ได้แบบ มองไปข้างหลังเนี้ยเราไม่ได้มองไง เพราะว่าบนเครื่องบินอ่ะเวลาเราเข็น cart จะเสิร์ฟอาหารเราไม่ได้มองข้างหลังอยู่แล้ว ไม่ค่อยมอง เพราะเวลาเรามองเห็นไปปุ๊บว่าไม่มีคนอยู่ข้างหลังเราก็เดินแล้วใช่ปะล่ะ แล้วคิมก็เลยเดิน แล้วตอนนั้นคิมจำได้ว่าคิมทำ bar cart bar cart ในที่นี้ก็จะเป็น cart น้ำอะไรเงี้ย แล้วคิมก็แบบเปิดน้ำส้มอย่างดีอะไรเงี้ย เปิดน้ำส้มกำลังเทเทเสร็จปุ๊บเหมือนเพื่อนเดินมาชนหลังครีมพอดี แล้ว ปั้งน้ำส้มหกใส่ตัวครีมค่ะ แต่โชคดีที่ว่าชุด waistcoat นะคะ เวลาเราทำ service เราจะเปลี่ยนเสื้อมันจะเรียกว่า waistcoat ชุด waistcoat นะคะของ Air Hostess สจ๊วตสายการบินครีมอะผ้ามันจะค่อนข้างกันน้ำ คือมันไม่ได้กันน้ำ100%แต่ถ้าแบบมันก็แต่ถ้าแบบเพิ่งโดนน้ำแล้วรีบปัดแล้วปัดออกไม่ได้ทิ้งไว้เป็นชั่วโมง มันก็ไม่ได้ซึมเข้าไปไง ประมาณนี้ แล้วครีมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันเป็นการแก้ปัญหาที่ดีมากอะแล้วคือครีมก็ไม่ได้โกรธเพื่อนนะที่แบบชนแล้วน้ำส้มมันหกใส่ตัวครีมเพราะครีมก็ซุ่มซ่ามเองด้วยที่แบบไม่ได้เช็คกับเพื่อนข้างหลังอะไรเงี้ย แล้วก็เดินเข้าไปในครัวแล้วก็เช็ดทำความสะอาดแล้วก็มันก็กลายเป็นเรื่องแบบโจ๊กอะทุกคนเป็นเรื่องขำๆว่าเฮ้ยครีมแกทำน้ำส้มหกใส่ตัวเองอะอะไรเงี้ยทุกคนนั่นแหละก็คือเป็นความตลกของเที่ยวบินที่ครีมเคยทำนะคะ นั่นแหละไปแล้วนะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ทุกคนมีเรื่องอะไรหน้าแตกในชีวิตประจำวันเล่าให้ครีมฟังด้วยนะคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ